เก่าตั้งแต่มีเขาเข้ามา เจ้าแนมเห็นหักแท้บ่มีค่า เลยถึงป่าทิ่มไว้สร้างหัวมัน น้ำตาลังลินไหลอาบสองแก้มเหลือใจแห่งถึกแย่งเอาเจ้าไป คือสิตายตอนนี้เจ็บหลายเห็นใจ บ่ได้เด้อ คอยบ่แม่นพระเวสสันดรลิซาโน ที่สิยอมยกละนางมาสีพรามเท่าต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาปราบเจ้าจากอายไปได้ดอกบ่ต้องรอศาสนาขอหักเจ้าในศาสตร์นี้อยู่กันอีกครั้งนาทีเจ้าอย่างนี้ จากกันโอ้ฮะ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 โอ้ ฮะโอ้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 
อ่ะครับผมวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวหนึ่งชุดนะชุดใหญ่ของเรานะครับผมนี้ก็ไปที่ไหนกันรายละเอียดแบบไหนกันก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับผมชุดนี้ก็เป็นเบสสิบแปดนิ้วนะครับจำนวนทั้งหมดแปดดอกตรงนี้จะเป็นพีซอมบี้เลยอันนี้คล้ายๆชุดนนทบุรีเลยแต่นนทบุรีจะเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะแล้วก็เป็นโฟเมก้าตัวนี้ไม่เป็นโฟเมก้าตัวนี้ลูกค้าจำกัดงบมานะครับตั้งมาในงบนี้อยากได้เครื่องเสียงสักหนึ่งชุดอันนี้ลูกค้าซื้อถวายวัดนะครับในงานทอดกฐินนะครับอันนี้ใจบุญมากเลยก็ขอบพระคุณลูกค้าด้วยแล้วลูกค้าบอกว่าดูมาหลายๆที่แล้วนะครับในงบนี้ไม่ได้เยอะแบบนี้นะครับมาโทรหาที่ผมแล้วได้แค่นี้แล้วก็เรื่องมัดจำอะไรกันก็น้อยด้วยสำหรับร้านผมนะ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับลูกค้าไม่ได้ต้องการอะไรลูกค้ามาหาผม นะครับผมว่า มีอ่างบ สองแสน บาทนะครับจะ ทำถวายวัดนะผมแจ้งเลยนี่ วัดศรีอุดมวนารามครับวัดปางงูวัดปางงูนะครับผมนครสวรรค์เดี๋ยวไปดูทีว่าอำเภออะไรเนี่ยครับคุณพี่สุชาติแสงอาวุธแล้วก็คุณพี่ทวัฒน์ดีพิจารณ์นะครับอันนี้เราโฆษณาให้เลยนะครับสร้างถวาย สองแสน บาทนะครับแล้วผมก็ส่งรูปให้ดูว่าประมาณนี้ประมาณนี้ผมส่งรูปในชุดของชุดชัยนาทให้ดูชุดชัยนาทมันจะแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท นะครับผมแต่ว่า power จะน้อยกว่านี้นะตอนนี้ลูกค้าเอาไปทั้งหมด ในชุด สองแสน ผมก็จัดให้เต็มอัลบั้มเลยนะครับมาผมไปที่งานตู้ก่อนนะ ระบบเสียงแยกสี่ทางนะครับผมตัวนี้เป็นเบสสิบแปดนิ้วนะผีซอมบี้ตัวใหญ่ของเรานะใครที่ต้องการตั้งตู้แล้วแลเยอะๆใหญ่ๆนะแนะนำเป็นผีนะถ้าเป็นกระแทกข้างมันจะสั้นกว่านะครับผมก็เลือกได้ทั้งหมดแปดใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมตัดให้ไปดูว่าในดอกใส่อะไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวตามไปดูกัน อ่ะก็ตัดมาให้ดูนะดอกนี่นี่ก่อนที่เราจะปิดหน้านะข้างในเป็นแบบนี้นะครับเป็นรุ่นโปรพันสองร้อยวัตต์นะครับที่แปดโอห์มสิบแปดนิ้วของเราโค้งหล่อนะครับไว้สี่นิ้วนะครับผมแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบนะครับแปดดอกนะครับ สอง สี่ หก แปดนะครับผมอันนี้ให้ดูภายในดอกเนาะว่าเป็นประมาณนี้ horn กลางแหลมอันนี้ครบเซตสี่ทางนะครับผมก็ประมาณนี้เลย อ่ะดูไส้ในไปแล้วว่าเป็นดอกรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับผมอ่ะมาดูกันต่อที่ horn horn ตัวนี้เป็น horn ปากกระโถน Storm นะครับกลวยดำนะยี่สิบเอ็ดนิ้วนะตัวนี้ก็ใส่ตูดสามร้อยวัตต์คอใหญ่นะคอสองนิ้วทั้งหมดสี่ปากนะครับผมแล้วก็กลางนะครับอีกสองใบนะฮะ เนี่ยครับถ้าเป็นแนวเครื่องไฟนะมีเสียงกลางกับ horn ด้วยจะช่วยกันนะกลางอ่า horn เนี่ยมันจะเป็น mid low อ่า mid high พุ่งๆนะแล้วส่วนตู้กลางเนี่ยจะเป็น mid low เราใส่โครงหล่อนะครับผม กลางอีกสองใบอีกสี่ดอกนะกลางสิบห้านิ้วโครงหล่อตัวเต็มตัวท็อปของเราแล้วก็แหลมจรวดอีกกล่องละสี่ก็คือเป็นแปดสำหรับชุดนี้นะเป็นแปดคูณสี่คูณสี่แล้วก็คูณแปดนะครับเบสแปดกลางสี่ horn สี่แหลมแปดนะก็เล่นแยกสี่ทางเลยก็ชุดอุปกรณ์ครบนะขาตั้งนะผมให้ไปครบเรียบร้อยในชุดนะครับแล้วมีสาย belt รัดอีกนะ จะมีสาย belt รัดนะครับเราดูแลให้ให้จบนะครับผม นะครับผมต่อมาก็จะเป็นเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็จะคล้ายๆกับชุดอ่า นนทบุรีเลยนนทบุรีจะใช้เป็น cross ปั่นแยกตัวไอ้ cross ปั่นแยกตัวมันมันมันราคาค่อนข้างจะสูงเราก็เลยใช้ cross สี่ทางตัวเดียวเลยเนี่ยก็แยก high ก็คือแหลม horn นะครับ mid ก็คือกลางนะครับ low ก็คือเบสมีไมค์ลอยให้หนึ่งชุดมีปลั๊กไฟมีป้ายไฟมี อี คิว ตัวนี้พิเศษผมเพิ่ม อี คิว mix ก็จะเป็นตัวเดียวกัน เอช อาร์ เอ็กซ์ สิบ ของ Sound Base Bluetooth ยู เอส บี Effect แท้อ้าวมาดูที่ Power นะครับผมอ่าในการขับสิบแปด แปดดอกผมใช้สองแม่นะ ผมใช้สองแม่นะในสเปคอ่าที่คุยกับลูกค้าไว้นะ power จะอีกสามตัวนี้จะเป็น แหลม horn แล้วก็กลางนะขับแหลมข้างละสี่ขับ horn ข้างละสองขับเบสไอ้ขับกลางข้างละสองนะครับก็จะใช้เป็นรุ่นตัวนี้เป็น เอส ที สองพันนะครับ ก็ในสเปคก็คือ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะไอ้สเปคมันคือ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ทั้งสามตัวนี้นะครับผมแล้วก็ power ในสเปคตัวนี้เราให้ เอส ที ห้าพันห้าร้อย ตัวเนี้ย ในสเปค power นะในงบนี้ก็จะได้เป็นรุ่น สองพันสี่ร้อย full bridge ทั้งสองตัวอันนี้หน้าตา power ลูกค้าสามารถเลือกได้อันนี้ผมจัดเซตนี้ให้ลูกค้าสวยสดงดงามแหลกไม้นี่เราแถมไปให้หมดนะ นี่ในงบแบบนี้โต๊ะโต๊ะตั้งก็ได้ไปด้วยนะสำหรับชุดนี้ สองแสน บาทนะเดี๋ยวตามไปชมกันเดี๋ยวไปส่งกันที่นครสวรรค์จากชุดนี้สาย ลำโพงนะครับนี่เราจะแยกสีเลยไหมครับ สีดำเป็นแหลม สีเขียวเป็น horn นะครับสีส้มนะครับเป็นกลางสีน้ำเงินเป็นเบสนะพอไล่ไปแบบนี้ปุ๊บ เราใช้สายสี่คอนะครับมาถึงปุ๊บเราก็จะแยกเป็นเบสแบบนี้นะครับ น้ำเงินเป็นเบสนะครับ ปึ้ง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 แบบนี้นะครับเขียว เป็น horn นะครับส้มเป็นกลางแหลมเป็นดำนะครับผมจะแยกไปหมดแบบนี้นะครับสาย วี ซี ที อันนี้ลูกค้าต้องตกลงกับผมว่าจะใช้กี่เมตรนะครับยี่สิบห้าเมตรยี่สิบเมตรนะครับสามสิบ เมตรนะครับ สามสิบห้า เมตร ยัน ห้าสิบ เมตรนะครับในข้อตกลงของเราก็คุยเอานะครับใครอยากสร้างเครื่องเสียงมีงบดูไว้คร่าวๆ สองแสน เนี่ยคุณพี่ได้ชุดใหญ่เลยเบสสิบแปดเนาะแต่ถ้าคุณพี่อยากจะเล่นเบส up เป็นยี่สิบเอ็ดอาจจะต้องขยับขึ้นไป สามแสน นะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปติดตามชมเดี๋ยวเราเดินทางไปนครสวรรค์กันนะครับจุ๊บอินเตอร์วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่นะครับผมก็เดี๋ยว ไปเจอกันที่นครสวรรค์นะครับผมวัดปรางอู่ก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพด้วยนะครับที่มีใจนะครับถวายวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดภาพยนตร์หนังกลางแปลงหรือว่าเป็นคนที่ดูชอบนะครับเราสามารถจัดได้ตามงบนะ ถ้าลูกค้าบอกอ่าเอา horn แค่คู่เดียวก็ลดไปแล้วหมื่นกว่านะ เอา power ลดลงไปอีกตัวหนึ่งก็ลดไปอีก หก เจ็ดพัน แปดพัน นะครับก็งบแต่ละลูกค้าไม่เหมือนกันดังนั้นโทรเข้ามาอยากได้เบสขนาดกี่นิ้วกี่ดอก นะกลางกี่ดอก horn กี่ดอกแหลมกี่ดอกเราจัดได้หมดแล้วเราก็จะจัด power ให้ลงอย่างชุดนี้ลูกค้าง่ายมากเลยนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ลูกค้าประทับใจร้านผมก็คือคุยกันจบแล้วว่า สองแสน พร้อมไปจัดส่ง ลูกค้าถามมัดจำเท่าไหร่ แสนหรือแสนห้าผมบอกพี่ครับ หมื่นหรือสองหมื่นก็พอนะครับขอแค่มัดจำกันพอนะครับเดี๋ยวที่เหลือผมจัดการให้ลูกค้างงเลยบอกลูกค้าคุยบางร้านนะครับมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยคือ หนึ่งแสน นะครับแต่ของเราเนี่ยของเรามีครบร้านเรามีของครบเราเจอไม่ต้องรับรับรับมัดจำลูกค้าเยอะนะเพื่อด้วยความสบายใจลูกค้าด้วยนะเรารับมัดจำแค่นิดเดียวนะครับพอพอลูกค้าเสร็จก็เนี่ยลูกค้าก็ทยอยโอนมาให้ผมบ้างแล้วนะครับก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะในภายใต้แบรนด์ Storm Sound System ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นตู้ดอกข้างในเห็นแล้วเนาะ horn แหลมดอกกลางเนี่ยมันจะเป็น Storm ทั้งหมดนะครับ รายละเอียด detail ของเรานะครับเป็นแบรนด์ Storm Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับผมตามที่เห็นอยู่นี่นะครับชุด power เห็นไหมครับ ปลั๊กไฟ cross นะครับ อี คิว นะครับมีแค่ mix อย่างเดียวที่ไม่ได้เป็นของผมนะ power นะครับ Storm มีให้เลือกหลายรุ่นหลายหน้านะครับผมแล้วก็ power ดูแลรับประกันหลังการขายตลอดชีพนะครับ ลูกค้าไปเล่นอะไรพังเสียหายกลับมาซ่อมที่ผมแต่ที่ไม่ได้รับประกันก็คือพวกดอกลำโพงนะถ้ามันมันขาดหรือมันอะไรก็กลับมาซ่อมที่ผมก็ราคาต้นทุนไม่ได้เสียค่าแรงอะไรในการเปลี่ยนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยครับ detail ของเราไปยันตูด horn นะครับ สามร้อยวัตต์ตัวนี้คอใหญ่นะเดี๋ยวนี้ใส่คอใหญ่กันแล้วเสียงก็จะกว้างๆใหญ่ๆก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวไปติดตามชมกันที่นครสวรรค์จ้ะขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผมก็ขอบคุณอีกครั้งกับคุณพี่สุชาติเดี๋ยวไปจัดส่งกันนะครับนครสวรรค์เจอกันจ้า ครับผมวันนี้เราก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับสวัสดีวัดปางงูนะครับนครสวรรค์ของเรานะชุดแปดดอกเนาะที่ตั้งดูตั้งแต่ต้นคลิปนะผมก็ประมาณนี้ เบสแปด horn สี่กลางสี่แหลมแปดนะครับผมก็ เดี๋ยวรอติดตั้ง
ยอมยกพระนมาสีพาเผาต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมากันที่เขาบ่มีไฟมาผ่าเจ้าจากอายไม่ได้ดอกบ่อยากรอศาสนาขอหักเจ้าในชาตินี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนี จากกัน ใจหักนางยังคงมันบอกมีวันสิเปลี่ยนแปลงถึงสิที่เขาแย่งเอาตัวน้องบอกหวนคืน ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าภาพวันเก่ายังกอดสาวบัดนี้ก่อนก่อนเราตอนนอนให้ใส่ ใส่หมอน หากต้องตามคำสอนของพระเวสสันดรเราทักมันเลยคนเราต้องลืมเจ้าคือก่อนมา ส่วนตัวของเรานั้นมันก็แค่คำตา ลืมบ่ได้หรอก
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับที่เราได้ฟังเสียงกันนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับคุณพี่ สุชาติแสงอาวุธแล้วก็คุณพี่ทวัฒน์ดีพิจารณ์ด้วยวันนี้ก็มาสร้างถวายนะครับวัดศรีอุดมวนารามนี่เราจัดให้เต็มเลยนะครับวัดปางงูนะครับแห่งนครสวรรค์ของเรานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดตู้นะครับผมก็ตามรายละเอียดนั้นเลยใครสนใจเครื่องเสียงก็ ติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่นะเราบริการดูแลให้นะครับระบบเสียงระบบสายต่อนะครับมาตรฐานทั้งหมดนะครับสเปคคอนนะครับทุกๆอย่างเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ ใครสนใจเครื่องเสียงก็ติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบสแปดเบสสี่เบสหกเบสสิบสองนะครับเบสสองนะทุกอย่างมีเรามีครบนะเบสกลาง horn แหลมเราครบ ทุกอย่างวันนี้ก็ขอบคุณ ชาวบ้านชาวบ้านบ้านปางงูด้วยเราก็เดินทางมาจากนครปฐมตั้งแต่ตีสองนะผมมาถึงหน้าวัดประมาณหกโมงกว่านะก็นอนรอ อ่า คณะกรรมการท่านผู้ใหญ่นะครับมาให้ตั้งตรงไหนตรงไหนนะครับแล้วก็จะสอนวิธีการใช้งานวิธีการเปิดนะครับวิธีการใช้ไมค์ต่างๆให้นะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ติดต่อจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับชุดเล็กชุดใหญ่เราจัดให้ได้ครบจ้ะ
เครื่องเสียงนะครับ จากคุณพี่ธวัฒน์นะครับดีพิจารณ์พร้อมครอบครัว แล้วก็คุณพี่สุชาตินะครับแสงอาวุธนะครับพร้อมครอบครัว นะครับซึ่ง นำปัจจัยนะครับส่วนตัวของท่าน นะครับได้ซื้อเครื่องเสียงนะครับจากจุ๊บอินเตอร์นะครับจากนครปฐม นะครับมาถวายวัดนะครับบ้านปางงูเรา นะครับเสียงดีเสียงชัดเจนนะครับอันนี้ก็ทั้งสองครอบครัวนะครับที่ ได้นำปัจจัยนะครับส่วนตัวของท่านนะครับซื้อ นะครับมาถวายวัด วัดบ้านปางงูนะครับหรือวัดผ่องศรีอุดมวนารามเรานะครับก็ขอโมทนาสาธุ นะครับกับทั้งสองครอบครัวแล้วก็ญาติๆของท่านนะครับที่ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนำปัจจัยส่วนตัวของท่านนะครับซื้อถวายวัดนะครับ อันนี้ก็ขอให้ท่านนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับความเจริญนะครับที่สิ่งหนึ่งประการใดนะครับก็ขอให้ สมมุ่งมั่นสมความปรารถนานะครับ ตอนนี้นะครับเครื่องเสียงนะครับจุ๊บอินเตอร์นะครับแสงสีเสียงนะครับระบบ เครื่องเสียงต่างๆนะครับสามารถติดต่อได้นะครับอันนี้อยู่จังหวัดนครปฐมนะครับขึ้นชื่อนะครับของจังหวัดนครปฐมเลย นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคณะของท่านนะครับที่ นำมาติดตั้งนะครับให้กับทางวัดพร้อมเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวมาดูชุดเครื่องปรุงของเราครับก็ตามหน้าร้านเลยนะครับผมก็นี่ประมาณนี้ ครับผม power ห้าตัวนะครับตัวนี้ก็ขับเบสสองตัวนะเบสแปดดอกก็ channel ละสอง สอง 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 อีกตัวหนึ่งขับกลางก็กลางข้างละสอง สองก็เป็นสี่แล้วก็ขับ horn ข้างละสองแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ขับแหลมข้างละสี่นะครับผมก็ประมาณนี้ power เราก็ สามตัวนี้รุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับขับกลางขับ horn ขับแหลมนะครับแล้วก็ขับเบสนะครับอันนี้ก็ เลือกได้นะครับทำจัดให้ได้ตามงบนี่คุณเจ้าของคุณพี่นะครับผมที่คุยกับเรานะครับแล้วก็ไปหาผมที่ร้านแล้วก็ให้ผมจัดมาส่งให้ถึงที่ก็ขอบพระคุณคุณพี่ทั้งสองท่านนี้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะใครสนใจติดต่อก็ ชุดเล็กชุดใหญ่ได้หมดนะครับจะถวายวัดหรือจะซื้อเล่นเองหรือจะอะไรทุกอย่างนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เห็นทั้งหมดนี้สามารถแยกได้ทั้งหมดนะครับตู้เบสกลาง horn แหลมนะครับแยกซื้อแยกตัวแยกชิ้นได้หมดก็ไปกดติดตามเพจร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมแล้วก็ YouTube ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมวันนี้ก็ ระบบเสียง Storm Sound System ก็ประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยจ้ะ
ชื่อพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาเล่งว่ารักแค่คารมคมคายเขาแค่หวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ แต่กิ่งการใบทานแรงลม พลีบดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อมาแลงมาดมทั่วทั้ง ป่า นั่งสบาย